สวัสดีพี่น้องสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับยามเย็นรดน้ำต้นไม้ทำสวนเสร็จนะครับ วันนี้พามาอัปเดตกวางตุ้งฮ่องเต้กันหน่อยนะครับผมนะครับ ก็คือว่านะครับวิธีผสมสูตรดินเนี่ยผมเคยบอกไปละครั้งหนึ่งพวกนี้นะครับมีสมาชิกถามว่ากวางตุ้งฮ่องเต้อย่างนี้ครับเราจะปลูกใน จะลงดินหรือจะปลูกในเข่งดีอย่างผมนะครับ ดินผมมันแข็งนะครับ ผมพรวนแล้วนะครับ มันคือว่าเราเพิ่งมาอันนี้ต้องยกตัวอย่างนะครับเราผมเพิ่งมาซื้อสวนซื้อที่ใหม่เงี้ยถ้าเรายังไม่ได้ขุดดินแล้วปรับไว้ ก็แนะนำให้ปลูกในเข่งเบอร์6แบบนี้อย่างผมปลูกในเข่งเบอร์6พี่น้องจะปลูกในกระมังในตะกร้านี่ครับในเข่งผลไม้ตะกร้าผลไม้แบบนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ พี่น้องพอดีถามมาผมก็เลยบอกว่า ดินของสวนผมเนี่ยมาซื้ออยู่แล้วผมเนี่ย ยังไม่ได้ปรับดินเขาไว้ก่อน ซึ่งปลูกผักพวกนี้นะครับ เราจะต้องผสมดินให้ร่วนดินต้องดีนะครับ ผมที่ปลูกในเข่งเบอร์6เพราะว่านะครับเราควบคุมง่ายเราผสมดินใหม่นะครับ ผมก็ ซื้อดินถุงนั่นแหละครับนะเพราะว่าดินที่สวนนี่มันค่อนข้างที่จะเป็นดินเหมือนกับดิน เขาเรียกดินอะไรดินที่มันมีปนทรายมีหินนะครับมันเวลารดน้ำไม่ค่อยลงนะครับ มันจะมีหินกรวดเล็กๆๆเยอะไปหมดเลยนะครับ ผมก็ซื้อดินเป็นดินถุงมานะครับ แล้วก็มาผสมกับ ขี้ควายแห้งๆป่นๆที่แห้ง 100% นะครับ ส่วนผสมก็จะมีพวก ถ่านดำนะครับ พวก ขี้เถ้าถ่านพวกปูนขาวอะไรพวกนี้ครับใส่พอประมาณนะครับ เราก็ผสมนะครับ เราจะผสมพวก ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวลงไปแล้วก็แกบดำลงไปนะครับ แล้วก็ขี้ควายนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นดินนะครับ1ถุงนะครับ ใช้ขี้ควายเนี่ยครึ่งถุงนะครับ ก็คือเอาถุงดินนั่นแหละครับ เทดินใส่กระมังให้หมด แล้วก็นะครับเอาถุงดินไปกรอกขี้ควายครึ่งถุงนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวสัก5กำมือนะครับ ผม ขุยมะพร้าวสัก5กำมือปูนขาวสัก1กำมือนะครับขี้เถ้าถ่าน1กำมือนะครับ ถ่านดำที่เราตำนะครับถ่านดำหุงข้าวนั่นนะครับถ่านที่ทำกับข้าวนั่นนะครับตำแล้วก็ใส่ลงไปสัก1กำมือนะครับ ปูนขาว1กำมือใส่นะครับ แล้วก็นะครับ ค้าวให้เข้ากันนะครับค้าวให้เข้ากัน นะครับ แกบดำสัก2กำมือ3กำมือนะครับ พอประมาณนะครับ แล้วก็ค้าวให้เข้ากันให้ดีแล้วก็นะครับ ถ้าจะยังไม่ปลูกก็ใส่กระสอบเก็บไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าจะปลูกเลยก็ได้นะครับ ก็ลองผสมแล้วลองใส่เข่งแบบนี้ ถ้าจะปลูกเข่งแบบนี้ก็ลองหาอะไรลองขอบเข่งซะก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ลองรดน้ำดูนะครับ คือมันไม่มีอะไรแน่นอนตายตัวนะครับ พี่น้อง คือเราลองผสม นะครับ แล้วก็ลองใส่เข่งดู แล้วก็ลองรดน้ำดูว่าน้ำเขาผ่านดีไหมนะครับ น้ำเขาซึมขังเยอะไหมลองรดสักพักหนึ่งนะครับ อย่ารดเที่ยวเดียวแล้วพอนะครับบางทีดินเขายังไม่แห้งที่เราผสมเนี่ยเรารดไปปุ๊บน้ำมันอาจจะลงดี เราลดไปเรื่อยๆให้ดินเขาอยู่ตัวให้ชุ่มตัวก่อนลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆลดหลายๆครั้งเราดูซิว่า ครั้งสุดท้ายที่เรารดเนี่ยน้ำมันลงดีไหมนะครับเราก็พิจารณาดูนะครับถ้าน้ำลงดีนะครับไม่อุ้มน้ำมากเกินไปเราปลูกอะไรก็ได้นะครับงามเราก็ลองดูนะครับ อย่างนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ของผมอีกไม่นานผมก็ได้ทานผมปลูกเอาไว้ทานเองเพื่อสุขภาพนะครับเน้นเอาไว้ทานนะครับ อย่างเงี้ยเราปลูกเองนะครับเราไม่จำเป็นต้องต้นใหญ่เราจะเด็ดไปทานตอนนี้ก็ได้นะครับ ของเราปลอดสารเคมี 100% นะครับ ผมใช้วิธีการดูแลนะครับเวลาปลูกมาได้สัก15วันนะครับผมก็ใช้ ขี้ควายป่นๆแห้งๆนะครับเนี่ยโรยนะครับโรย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 ลงไปนะครับ บางๆส่วนฉีดทางใบเนี่ยผมก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง3ช้อนโต๊ะฮอร์โมนนมสด1ช้อนโต๊ะใช้น้ำ1ลิตรเขย่าเขย่านะครับแล้วก็นำมาฉีดเลยครับเนี่ยฉีดฉีดฉีดนะครับฉีด นะครับก็นะครับของเราเนี่ยของผมเนี่ยนะครับสวนผมอยู่ชัยนาทปลอดสาร 100% นะครับซึ่งจะเป็นรูเป็นอะไรบางอย่างเป็นเรื่องปกติเลยนะครับเนี่ยจะมีแมลงแอบมากินแต่มันของผมที่สวนผมเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยปลูกได้ทานไปแล้ว1รอบนะครับเขาจะมากินเข่งไหนเนี่ยเขาจะกินอยู่เข่งนั้นนะครับถ้ากินอยู่2เข่งนี้เขาก็อยู่2เข่งนี้นะครับเขาจะไม่โดดไปที่อื่นก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ ครั้งที่แล้วนั้นเข่งตรงนี้นะครับกินแบบ พุนหมดเลยนะครับแต่เข่งอื่นก็ยังใบสมบูรณ์นะครับก็เป็นธรรมชาติเราก็อยู่ร่วมกันเราก็แค่ไล่เขาเราทำร้ายเขาไม่ได้เพราะเราไม่ได้ใช้เคมีนะครับก็ปล่อยนะครับ ก็ใช้น้ำยาเส้นไล่บ้างอะไรบ้างนะครับ ครับวันนี้ผมก็นำนะครับเนี่ยเคล็ดลับในการปลูกกวางตุ้งฮ่องเต้ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องนะมันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันอยู่ที่ดินนะครับถ้าดินตั้งต้นดีเนี่ยเราจะปลูกในเข่งในกระมังในตะกร้าอะไรพี่น้องอยู่ตามคอนโดทาวน์เฮาส์ปลูกได้หมดนะครับขอให้มีแสงแดดเข้าถึงอย่างผมเนี่ยบ่ายสองเนี่ยไม่โดนแล้ว นะครับบ่ายสองไม่โดนแล้วแต่ตั้งแต่เช้ายันบ่ายโมงเนี่ยตรงนี้ยังโดนอยู่นะครับก็แดดเขาจะมาด้านนี้นะครับแดดเขาจะมาด้านนี้นะครับเนี่ยเข้ามานี่นะครับแล้วก็จะมีมาทางนี้นะครับแล้วอีกสักบ่ายเขาก็จะบังต้นมะละกอต้นนี้นะครับเนี่ยแล้วก็จะมีหลังคาตรงนี้นะครับเนี่ยเขาก็จะบังเป็นหลังคาลงครัวสวนผมนะครับ สวนผมตั้งอยู่ที่ตำบลวังหมันนะครับอำเภอวัดสิงห์นะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ ท่านใดอยากจะมาเที่ยวอยู่แถวนี้ก็แวะมาได้นะครับ search Google ได้เลยครับสวนฝนเป็ดเกษตรปลอดสารนะครับ อยู่วังหมันนะครับมาตามแผนที่ได้เลยนะครับมาเที่ยวชมได้นะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็นำเคล็ดลับมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่น้องสมาชิกที่กดติดตามนะครับ มีอะไรเล็กน้อยผมก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับ ของผมจะไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อนะครับเพราะว่าไม่เก่งเรื่องนี้นะครับก็จะเน้นทำปลูกจริงนะครับแล้วก็ได้ผลดีจริงก็จะนำมาบอกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบอกทั้งหมดนะครับนะได้ผลยังไงนะครับส่วนพี่น้องท่านใดไม่เข้าใจอะไรก็ถามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะนำ นะครับเคล็ดลับดีๆมีสาระมาฝากพี่น้องอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ